เป็นมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
สวยที่สุดของประเทศไทยเลยค่ะ โอ้โห ใหญ่มากโหแบบป้าอยากไปเรียนมากๆ
มหาวิทยาลัยแม่
ปฏิโทปฏิเทเลยค่ะแบบ สบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baebae Bubi Channel มื้อนี้เนาะมารุ่งกับบ่ว่างเนาะเราจะมาถ่ายคลิปเพียงคนเดียวก็เหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายอ่าสบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยเนาะเป็นจั่งใดสบายดีบ่อากาศมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์เนาะเป็นวันที่ร้อนแฮงแบบอากาศร้อนแฮงอยู่นี่ประมาณสี่สิบองศาก็บ่จักอยู่ตอนที่แบอยู่นะโอเคแบก็จะขอเว้าเป็นภาษาไทยกลางเนาะเพื่อให้พี่ๆทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะและแบก็จะฝึกเว้าภาษาไทยไปเลยเนาะสวัสดีนะคะพี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะให้เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้แบด้วยนะคะกิ้ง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 เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะตอนที่แบอัพนะคะขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะวันนี้นะคะคือเกริ่นก่อนนะคะคือมาจากการเรียกร้องของพี่ๆคอมเมนต์ให้แบนะคะว่าอยากให้แบ react มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะว่าเป็นอย่างไรให้แบเข้าไปดูว่าเป็นอย่างไรสวยไหมใหญ่แค่ไหนนะคะแล้วแบก็ยังไม่เคยดูมาก่อนนะคะก็เชิญข้อมูลคร่าวๆนะคะเป็นมหาลัยที่ใหญ่มหาลัยหนึ่งสวยมหาลัยหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าแบยังไม่ดูคลิปที่เขารีวิวนะคะว่าเป็นยังไงค่ะทุกคนดูหรือยังคะทุกคนเห็นหรือยังคะแม่ฟ้าหลวงเป็นยังไงบ้างนะคะแบยังไม่เห็นเลยงั้นใครที่ยังไม่ดูนะคะหรือว่าใครที่ดูแล้วนะคะก็เข้าไปดู react แบพร้อมๆกันเลยค่ะไปดูกันเลยก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะคะแบก็จะขออนุญาตอ่าเจ้าของช่องโกรากอดช่างปานะขออนุญาตนะคะเพื่อจะ react ให้พี่ๆได้ชมด้วยกันนะคะว่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราไปชมกันเลยนะคะตื่นเต้นมากค่ะคือแบก็เห็นภาพเห็นรูปเลยนะคะว่ามันใหญ่มากๆจริงๆมันสวยงามมากๆนะแต่ว่ายังไม่ดูเขารีวิวแบบเป็นวิดีโอนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะโอ้ได้ยินว่าเป็นมหาวิทยาลัยของ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง
อ๋อ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่ไม่ใช่ส่วนราชการ มีการดำเนินการด้านต่างๆ
อ๋อ
และพัฒนามาเป็นลำดับ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยแง่ม ถนนพหลโยธิน
โอ้ ตั้งอยู่บนดอยด้วยค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงรายโอ้
บนพื้นที่ประมาณ ห้าพัน ไร่
โอ้โห ใหญ่มาก
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีโครงสร้างอาคารทั้งหมดกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เขียวขจี
โอ้โหธรรมชาติสวยมากค่ะ
เป็นลักษณะของมหาวิทยาลัยในสวน จึงมีบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ และได้รับการยอมรับว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
สุดยอด สวยที่สุดของประเทศไทยเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีนโยบายใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อหลักในการจัดการเรียนการสอนทุกสาขาวิชา
โห อ๋อ นานาชาติอินเตอร์ด้วยนะเนี่ย
ตลอดจนเสริมทักษะทางภาษาจีน และเทคโนโลยีสารสนเทศ
ภาษาจีนด้วย
เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีศักยภาพ พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยปัจจุบันเปิดสอนจำนวน สิบสาม สำนักวิชาดังนี้
อ๋อ น่าจะเป็นสำนัก
สำนักวิชาศิลปศาสตร์
โอ้ สำนัก เรียกว่าสำนัก ไม่ใช่เรียกว่าคณะค่ะ สำนักใช่ไหม
สำนักวิชาการจัดการ
โอ้ เรียกว่าสำนักอะ โอ้โห หรูหรามากค่ะ อ่ะ เป็นการจัดการบริการ อ่ะ แอร์โฮสเตสใช่ไหมเนี่ย โอ้โห สวยมากค่ะ
สำนักวิชานิติศาสตร์
มีความเป็นผู้ดีมากๆ เรียนเกี่ยวกับกฎหมายนะ อันนี้
สำนักวิชานวัตกรรมสังคม
สำนักวิชาอะ เก๋มาก เก๋มากค่ะ
สำนักวิชาจีนวิทยา
โอ้ สอนภาษาจีนด้วย โอ้โห แบบมีตำหนักเป็นเหมือนภาษาจีน เป็นเหมือนอยู่จีนเลยอะ
สำนักวิชาวิทยาศาสตร์
สวยค่ะ อ่า เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สวยมากค่ะ โอเค
สำนักวิชาอุตสาหกรรมเกษตร
มี สิบสาม สำนัก ก็เหมือนกับ สิบสาม คณะนะคะ ใช่ไหม
สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง
โอ้
สำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ
อ่า น่าจะเป็นเหมือนแพทย์ แพทย์ แพทย์เรา ใช่ไหม แพทย์แผนไทยประยุกต์แผนจีน โอ้โห
สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์
โอ้โห คือเก๋ค่ะ คือ คือดีอ่ะ
สำนักวิชาแพทยศาสตร์
อ๋อ แพทยศาสตร์อันนี้ คือหรูปะ เราเรียนอยู่ที่ไหน สำนักวิจัย สำนักวิชาแพทยศาสตร์ แบบ
สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์
อ่า ทันตะแพทยศาสตร์ เขาแยก แยกสาขาเลยเนี่ย
และสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งสำนักงานสำนักวิชาตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เปิดสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก
อื ม
นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยังมีแผนที่จะเปิดสอนสำนักวิชาต่างๆเพิ่มขึ้นอีกในปีต่อๆไป
สวย ใหญ่มากค่ะ โอ้โห สนามกีฬา
ในมหาวิทยาลัยยังมีโรง อาหาร ร้านค้าสะดวกซื้อ ร้านถ่ายเอกสาร ที่ทำการไปรษณีย์ ธนาคาร
ธนาคารอยู่
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ศูนย์หนังสือ ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา
โอ้
ศูนย์กีฬาอเนกประสงค์ สนามกีฬากลางแจ้ง สระว่ายน้ำรวมถึงบริการรถไฟฟ้ารับส่งภายในมหาวิทยาลัย
โอ้ มีรถไฟฟ้ารับส่ง
และรถสองแถวขนาดเล็ก ให้บริการจากด้านหน้ามหาวิทยาลัย จนถึงกลุ่มหอพักลำดวนอีกด้วย ในด้านการให้โอกาสทางการศึกษา แก่นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มหาวิทยาลัยได้จัดสรรกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
โอ้โห
และทุนการศึกษาต่างๆ อย่างพอเพียงต่อความต้องการ เพื่อให้นักศึกษาสามารถศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจนจบหลักสูตร
เจ๋งมากค่ะ
และจะไม่มีนักศึกษาคนใดที่จะต้องออกจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้เพราะความยากจน
โอ้โห
นอกจากด้านวิชาการแล้ว มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยังมีนโยบายมุ่งส่งเสริมและพัฒนา ให้นักศึกษาเป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม
โอ้โหแบซึ้งมากค่ะ
ผ่านการทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมสายใยแดงทอง กิจกรรมน้องใหม่ใส่บาตร
โอ้โห
กิจกรรมวอล์คแรลลี่ กิจกรรมปลูกป่า กิจกรรมไหว้ครูและมอบตัวเป็นศิษย์ กิจกรรมกีฬาลำดวนเกม และกิจกรรมชมรมต่างๆมหาวิทยาลัยหลวงได้กระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่
โอ้โห ฮะโคตรอยากไปเรียนเลยค่ะ
หก หรือเทียบเท่า
โอ้โห
และผู้สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ ได้มีโอกาสเข้าศึกษาผ่านการสมัครและสอบคัดเลือกในระบบรับเข้าต่างๆ ประกอบด้วย
เราไปได้ เราไปได้ค่ะ
หนึ่ง
มีระบบ
ระบบโควต้า สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ สอง ระบบรับตรงทั่วประเทศ
อ๋อ อ๋อ
สาม ระบบรับตรงนักเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น สี่ ระบบรับตรงนักเรียนในภาคใต้ ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ทุนเยอะมากค่ะ
ห้า
สอบเข้า
ระบบรับตรงนักเรียนในเขตพัฒนาภาคเหนือ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ในเชียงใหม่
หก ระบบโควต้าพิเศษของสำนักวิชา เจ็ด
สุดยอดค่ะ
ระบบรับผู้มีความสามารถดีเด่น
พรสวรรค์ด้วยอ่ะแบบ
ด้านดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา
โอ้โห
แปด
คุณรุ้งไปได้นะเนี่ยคุณรุ้ง
ระบบคัดเลือกกลางหรือ แอดมิชชั่น เก้า ระบบการรับนักศึกษาต่างชาติ และนักเรียนไทยที่จบจากต่างประเทศ
อุ๊ย
โดยทุกระบบรับเข้าสามารถสมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์
โอ้โห
และสอบคัดเลือกตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด
สมัครเลยค่ะ สมัครเลยตอนนี้ค่ะ อยากไปต่อเฉพาะทางที่นั่นมาก
ตลอดระยะเวลาแห่งการบุกเบิกและสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้บ่มเพาะนักศึกษาและผลิตบัณฑิตที่มีความรอบรู้ทางด้านภาษาและเทคโนโลยีสารสนเทศ
ๆโห
สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการประกอบอาชีพด้วยภูมิปัญญาและภูมิธรรม
ภูมิใจมาก
มีความคิดริเริ่มที่จะพัฒนาตนเองและสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับสังคม ตลอดจนเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์
โอ้กิจกรรมเยอะมากค่ะ
คุณธรรมและจริยธรรม สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศได้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดการรับสมัครได้ที่
สวย สวยมาก
ส่วนรับนักศึกษา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
โอ้แบบอยากไปมากค่ะ เป็นที่ที่หนึ่งที่แบบหนึ่งในสามของมหาวิทยาลัยที่แบร์อยากจะไปเรียนมากๆเลยค่ะ แบร์ไม่เคยรู้จักมหาลัยอันนี้มาก่อนเลย หมดแล้วนะคะ โอ้โห ความรู้สึกไม่ประทับใจจริงๆค่ะ แบร์ไม่เคยรู้จักมหาลัยนี้มาก่อน ไม่เคยได้ยินชื่อด้วย คือเราได้ยินชื่อที่แบบดาราไปเรียนเยอะๆนะคะ มหาลัยที่แบบดาราพูดถึงแบบ เอ แบค กรุงเทพอ่ามหิดลอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามหาลัยนี้คือเพราะเพราะว่าพี่ๆนะคะ คอมเมนต์มาแบร์ถึงรู้จักมหาวิทยาลัยนี้แล้ว เวลาแบร์มาดูรีวิวแล้ว โอ้โห แบบว้าอยากไปเรียนมากๆ ปฏิโทปฏิเทเลยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ อันดับแรกนะคะ คือร่มเย็นมากๆ เวลาเราดูดูทิวทัศน์หรือบรรยากาศล้อมรอบของมหาลัยนะคะ แบบมันสวยจริงๆค่ะ แบบมีต้นไม้ใบหญ้าที่แบบร่มเย็นนะ ให้ความร่มเย็นรู้สึกร่มเย็นมากๆ อันที่สองก็คือมีรถรับส่งนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ เพราะมหาวิทยาลัยใหญ่มาก แบบมีพื้นที่ ห้าพัน กว่าไร่อะ โอ้โห แล้วอันที่แบบประทับใจสุดนะคะ คืออะไรคะ ไม่มีคำว่ายากจนและไม่เรียนได้ในมหาลัยนี้ คือให้โอกาสแก่คนยากจนนะคะ โอ้โห มัน มันประทับใจ มันปลื้มปิ่มมากๆ สุดยอดมหาลัยนี้แบบสร้างมาเพื่อแบบนักศึกษานักเรียนที่อยากจะเรียนจริงๆ ที่แบบ โอ้โห อุดมการณ์สุดๆอะค่ะ แบบโอ้แบร์ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แบร์รู้สึกปลื้มมาก อยากจะไปเรียนต่อที่นั่นจริงๆ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีบุญวาสนานะ ได้ไปเรียนนะคะ โอ้ จะแบบพยายามเรียนให้เต็มที่ ให้แบบเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ทุกอย่างนะคะ ในมหาวิทยาลัย รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ โอ้โห แบร์รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นใครที่จบจากนี้นะคะ น่าจะเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แบร์ก็เพิ่งเคยได้ยินค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจอย่างยิ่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 งมากๆ ไม่รู้นะคะว่าก่อนหน้านี้มีคนลาวไหมที่เรียนอยู่ที่นั่นนะคะ โอ้โห เขามีแบบรับนักเรียนต่างประเทศด้วย เราสามารถไปสอบเข้าได้ ในอาจจะเป็นมาตรฐานของคนต่างประเทศนะคะ แล้วก็สอนระบบภาษาอังกฤษ สอนภาษาจีน ถ้าแบบสอนมันมี แล้วก็อันสำคัญมากๆที่แบบประทับใจนะคะ คือเรียกคณะว่าสำนักใช่ไหม โอ้โห แบบดูเท่มากเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มแค่นี้ก่อนนะคะ แบบโอ้ย แบบประทับใจไม่ไหวแล้ว วันนี้แบบจะเข้าไปดูมหาลัยแม่ฟ้าหลวงทั้งวันเลยค่ะ แบบรีวิวต่างๆนานานะคะ เข้าไปดูคณะต่างๆ คือชอบ ชอบไปแล้วอ่ะ หลงไหลไปแล้วค่ะ มหาลัยนี้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่ๆที่เม้นเข้ามาให้แบร์ได้แบบมีโอกาสรู้จักมหาลัยดีๆแห่งนี้อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ สวยมากๆที่สุดสำหรับแบร์เลยค่ะ แบบสวยทั้งแบบงดงามทั้งในตัวมหาลัยมีความหมายมากๆค่ะ โอเค ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งจนจบคลิป หวังว่าทุกคนจะได้หยังกลับไปแน่เนาะ เป็นมหาลัยของไทยที่แบบแบร์ก็ประทับใจหลายๆเลยมหาลัยหนึ่งเนาะ ถ้ามีโอกาสก็อยากเรียนต่อเฉพาะทางอยู่นั่น ทันขั้นแบบมีโอกาสแท้ๆนะ มาฮอนนี่ไผที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความสำเร็จในชีวิตเด้อ และก็แบบปราศจากโรคภัยต่างๆเนาะ อ่ะ มาฮอนนี่ก็จบคลิปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย